ครับคลิปประกอบการตัดสินใจนะครับ Honda MSX นะครับรถปี58ธันวาเลยนะครับปลายปี58ธันวาเลยนะครับ นี่ฮะ รถคันนี้ดูแล้วไม่มีล้มไม่มีชนมานะ เนี่ยดูจากกระจกแล้วไม่มีรอยนะครับ เบรกไม่มีมีนิดนึงอะไรเงี้ยเกี่ยวๆมา แต่รถสวยเลยครับเนี่ย เครื่องน็อตไม่เคยเปิดเลยนะครับเครื่องไม่เคยเปิดเลยนะครับใส่กิ๊กๆเลย ครับ รถเครื่องดีมากนะครับยางหน้าหลังยังใช้ได้นะฮะเต็มๆเลยฮะหนาๆเลยนะครับเนี่ย ลึกๆเลย ภาษี64นะครับภาษี64ธันวานะครับเอาไปใช้ได้เลยครับรถพร้อมใช้ครับรถสวยดูได้เลยครับเนี่ย ดูตามรูปเลยนะครับ ขายอยู่ 25,900 บาทพอครับผมเอาแค่นี้พอฮะ พร้อมใช้นะ สเตอร์ก็ยังเหลืออยู่นะครับนี่ฮะรถสวยเลยครับดูครับไมล์ 29,000นี่ถือว่าไม่เยอะนะครับรถปี58นะครับ ถ้าไมล์ประมาณ 8,000 โล 5,000 โล 10,000 กว่าโลสงสัยเข็นเอาฮะนี่ฮะดู เครื่องครับผม เงียบสนิท นะครับ รถเครื่องดีมากนะครับสตาร์ทติดแล้วนะครับเงียบๆเลยครับถ้ามาแล้วเครื่องไม่เงียบเดี๋ยวจ่ายค่าน้ำมันให้เลยครับ รถสวยนะครับพร้อมใช้เลย สนใจโทรมาได้ครับเบอร์เดิม 0891368745 นะครับ รถอยู่บ้านถ้ำนะครับซอย 2/2 หมู่ 1 นะครับไอ้ยะฝนตกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวถ่ายรูปไปดูครับ